สวัสดีค่ะ Niranya Kitchen and ดี ไอ วาย Journey นะคะ วันนี้ก็จะมาขอแชร์ ประสบการณ์กับ Health Inspector นะคะ แล้วก็ ทำยังไงให้ผ่าน Health Inspector เวลา Health Inspector มาตรวจนะคะ Health Inspector บ้านเราก็คือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนาะเขาก็จะมาตรวจความสะอาดความมาตรฐานของของร้านนะคะ ว่าเราได้มาตรฐานไหมเจ้าหน้าที่พนักงานของเรามีใบผ่านการอบรมไหม ใบ license เราหมดอายุไหมนะคะเขาก็จะมาเช็คพวกนี้อุณหภูมิอาหารที่เราเตรียมไว้อาหารสดอาหาร แช่แข็งอาหารทำแล้วพร้อมทานอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีมีระเบียบบอกอยู่ คนที่เปิดร้านอาหารทุกคนควรจะรู้เรื่องนี้นะคะ แล้วก็พนักงานในร้านด้วยทุกคนถึงแม้ว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ได้ เข้าใจภาษา อังกฤษเข้าใจไม่เข้าใจตรงนี้เป็นหลักการง่ายๆต้องมีความพร้อมนะคะ อย่างเรื่องอถุงมือ เน็ตคุมผมนะคะ ไม่ให้ผมร่วงไปในอาหารอะไรอย่างนี้เวลาเรา ของเรามันจะขายข้าวเนาะพวกไอ้ตักไอ้ช้อนตักข้าวอ่ะมันก็จะต้องอยู่ในหม้อแช่หม้อแช่ที่เป็นหม้อหม้อ warm นะคะหม้อ warm นี้ก็ต้องมีมีอุณหภูมิ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานะเขาเขาจะเอาตัวเอ่อเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมาวัดเออเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครเอากระป๋องแล้วก็เอาน้ำมาใส่แล้วก็เอาเอาช้อนตักข้าวไปแช่นะคะมันก็จะไม่ได้นะเขาก็จะเขาก็จะเขียน ลงไปใน report ให้เรา fix นะคะ อ่าอย่างพวกกระเทียมพวกอะไรกระเทียมน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เขาก็แนะนำนะคะให้ให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะถ้าไม่เก็บไว้ในตู้เย็นก็คือเขาเรียกว่ามี time control เนาะ time control ก็คือ สี่ ชั่วโมงนะคะ สมมติว่าร้านเราเปิด สิบ โมงใช่ไหมคะ อ่าเราก็ต้องมีป้ายสติกเกอร์เขียนไว้ว่า อันนี้เราจะใช้แค่ สี่ ชั่วโมง ถ้า สี่ ชั่วโมงไปแล้วอ่าเจ้าหน้าที่เขาก็คือต้องให้ทิ้งนะคะ อ่าก็คืออย่าง สิบ โมงถึงบ่ายสองนะคะ ถ้าเราเอาออกมา สิบ โมงถึงบ่ายสองแล้วถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยเราต้องเอาทิ้งนะคะ อย่างเส้นอย่างอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเอาทิ้งก็คือเอาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้แต่ว่าของเราอ่ะมันมันอาหารคือเราขายขายทั้งวันแล้วขายขายตลอดเนี้ยเราก็ไม่เอาเข้าเอาออกเข้าเข้าเอาออกเนี้ยมันจะเสียเวลาเนาะเออ เราก็จะมี time control ตรงตรงพวกเอ่อเครื่องแต่งจานอย่างพวกเอ่อมะเขือเทศแตงกวาที่เราใส่ไปในข้าวผัดนะคะ ผักชีต้นหอมอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีถาดไว้แล้วก็เอาน้ำแข็งมาใส่นะคะ น้ำแข็งใส่ในถาดแล้วก็เอาเอากระป๋องพวกนี้มาวางเออ แล้วก็มี time control นะคะ บอกเจ้าหน้าที่ไว้นะคะ เราออกมาตอนไหน ถ้าสมมติว่าเราออกมาตอน สิบเอ็ดโมงอ่ะมันก็ ใช้ไปได้จนถึงอีก สี่ ชั่วโมงนะคะนับไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ตัวอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะเน้นมากๆก็คืออุปกรณ์นะคะ ตู้เย็นถ้าตู้เย็นไม่เย็นนี่เขาก็จะ ถ้าสมมุติว่าตู้เย็นเรามีหลายตู้เนาะเขาก็จะไม่สั่งปิด แต่ถ้าทั้งร้านมีตู้เย็นตู้เดียวอย่างเงี้ยเขาก็จะสั่งปิด อันนี้ก็คือ บางทีเนาะเราก็บอกเออตู้เย็นมันมันมันใช้ได้อยู่แต่ว่าความความที่เจ้าหน้าที่เขาจะมีมาตรฐานอยู่ว่าตู้เย็นมันควรจะเย็นเท่าไหร่ตู้แช่ผักมันควรจะอุณหภูมิเท่าไหร่ freezer มันควรจะนั่นเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องดูแลรักษาอุปกรณ์ของเรานะคะ ให้มันใช้งานได้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็การทำทำอาหารนี่ก็คือความสะอาดอันดับหนึ่งนะคะ อาหารร้อนก็ต้องร้อนนะคะ อาหารเย็นก็คือต้องเย็นนะคะ แล้วก็ พนักงานต้องมีใบอบรมนะ มีใบอบรมเรื่องการบริการการเสิร์ฟอาหารการ cook อาหารนะคะ ก็ ให้พนักงานในร้านทุกคนต้องต้องมีใบพวกนี้โชว์เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ต้องมีผู้จัดการนะคะ manager ที่ประจำอยู่กับร้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของร้านก็ได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่เราเรามาแชร์เนาะแล้วไว้คุยกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ